<laughs> ครับผมเราก็มารอกันครับเตรียมจะขึ้นเรือนี้เรือก็มารับแล้วนะครับ ด้านโน้นนะครับ ครับเดี๋ยวเราตามมาดูนะครับว่า เราจะล่องเรือกันไปนะครับ เพื่อจะขึ้นเรือลำใหญ่นะครับ ที่จอดลอยลำอยู่นะครับ ตามไปเลยนะครับผม
เฮ้ย
อะไร
อยู่ไหมครับ
นั่นน่ะมาแล้ว
อะไรเอ่ย
ขุดคูด
กูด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 
<laughs>
ปลามึงอ่าง ปลามึงมาแล้ว
อดดอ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 ดไหน ขุดคูดไหมขุดคูดจริงไง มาอีกหนึ่งแต้มเลยนะครับ
มันแดงเครียดเลยว่าเหยื่อหลัดเหรอ
ขุดคูดขุดคูด ใสสวยแล้วดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เปิดแล้วลงเลยหน่อยแจ็ค
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อะไรไปอะไรมาดูกันเลย เดี๋ยวไปก่อนเลยไปก่อน ผ่านแจ็คสเปโร่นะครับเอาแล้วครับ
โอ้โหไปไหน ไปไหน
เดี๋ยวคุณต้องมาโยนฝั่งนี้นะฝั่งนู้นเงียบ
มาตะกั่วมันไม่ถึงพื้นด้วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนตะกั่วเลย
โอ้ยสัตว์ ยอดจาก
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเลย
เอาเลย
ดึงอีกดึงอีกดึงอีก
โอ้โหเสียโอ้โห
อะไรปลาอะไร
ตัวเดิมไหม
สู้ปะ
ไอ้ นายอำเภอมาหาผมแล้ววันนี้
ข้างไฟมาแล้วนะครับข้างไฟ
นายอำเภอมาหาผมแล้ว
เห็นตัวปลาแล้ว
มาแล้ว
เห็นปลามั่งจ้ะ
นายอำเภอจ้า
ข้างไฟข้างไฟข้างไฟ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่งเอ้ยตั้งนานทั้งคืนเพิ่งติด
จำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ว่าไว้หรือหอยอะใส่ตอกตา
หนึ่งแต้ม ค่ำคืนนี้ เอ้ยเห็นตัวปลาแล้วนะครับเห็นตัวปลาแล้วเนี่ยข้างไฟครับข้างไฟ มาแล้ว
ไม่ค่อยสู้เลยว่ะพี่อ๋อโวยวาย ตานี่กินโวยวาย
หนึ่งแต้มนะครับ
เนี่ย พี่สองสามตัวแล้วน้องนั้น
ไม่มันดูแล้วมัน ไม่สดอ่ะ นั่นแหละเห็นไหม เห็นไหม
อืมได้อยู่เหรอ
ได้
คงไม่แตก
ไอ้โน่นอ่ะ
ไอ้นู่นปลาอะไรไม่รู้ นี่ผมใช้ตกปลาเนี่ยตัวใหญ่ไง
ได้ใช่ไหม
ได้อยู่ครับ
เอาได้ก็เอาเลย นี่เรามาเลือกเหยื่อตกปลากันนะครับ อันนี้โลกี่บาทนี่70เลยเหรอ60
ไม่รู้เอาไหน
นี่70
เอาไหม70
ก็ต้องเอาอะไปนะ นี่ ปานแจ็คนะครับก็มา เลือกเหยื่อนะครับ นี่เราใช้เป็นเหยื่อ ปลาทูแขกนะครับนี่ครับ หน้าตา เอาเลยเลื่อนมาเลย นี่ก็เราก็กำลังนะครับ เตรียมตัวจะขึ้น เรือเล็กนะครับ แล้วก็จะ ไปลอยลำ อยู่ที่ เกาะนะครับ มาก่อนเลยครับพานโชคครับมาแล้ว หมดไหมของ มาแล้วครับ ทีมงานแห่ง ลานคลองมุดง สีส้มนี่ก็ไม่ใช่ใครนะครับพานแจ็คสเปโร่นะครับ วันนี้มีสองส้มนะครับ <laughs> ตามมาด้วยเสื้อสีฟ้าพานอ่างนะครับ แล้วก็เสื้อสีน้ำตาลด้านบนก็เป็นพานบีนะครับผม ลงมาแล้ว นี่ครับ พานบีครับ
ระวังไว้กันให้
ซึ่งวันนี้เราก็กำลังขึ้นเรือนะครับ
ได้นะได้ตัวนี้ ลงมาดักห้องเลย ขึ้นกันไม่คนเลย แกขึ้นมา อย่าต้องเดือดร้อนแน่นอน
<laughs> ครับก็วันนี้เราไปกัน
ขึ้นมา
5 คนนะครับ ทีมงานนะครับ อีพัดเรือแล้วดิ
ไม่เรือหักแล้วไอ้โจ๊กมาทำลายอย่างเดียวเลย
ครับตอนนี้เราก็จะกำลังขึ้นเรือนะครับ
ต่อเท่กันต่อเท่กัน เท่กัน
มีบรรยากาศยามเย็นนะครับ
มาดักขวาง
อากาศก็รู้สึกว่าค่อนข้างดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้มีฝนตกหรือเปล่านะครับ เราคอยไปตามลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ ในการทริปตกปลาในค่ำคืนนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวซื้อมาให้ ไม่ซื้อไป ได้เดี๋ยวร้านนู้น
ออกไปไทย
ติดตัวติดตายติดตายมาเลยมาเลยครับ
นู่นเชียวอยู่ใต้เรือแล้ว นี่ไงเชียวอยู่ฝั่งนู้นครับ เราเป็นอย่าหันนี่ มันอยู่ที่หันของเขาเว้ย <laughs> หัน
แหมวันนี้นัดมาใส่สีส้มเหมือนกันเลยนะนี่ นัดกันหรือเปล่า
อย่าลืมนะเหมือนเดิมนะ ล็อกคอเข้าครัวก่อนเลยคนนึง
เดี๋ยวพาเขากลัว
นัดกันหรือเปล่า สวัสดีครับ
มังอีกแล้ว
ไม่ได้มาซะหลายนั่นนะ
ลายสดนะครับตอนนี้เราลายสดนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจ กับเป็นก็ไม่ตั้งใจเราก็ไม่ตั้งใจ
แรงดึงแรงเลย
ดึงกระชากไป ไม่ มันก็แรงเยอะเกินพี่
น้ำตื้นเลย
แต่ว่าจะ ลูกค้าได้ไหม น้ำแห้งน้อย
แล้วถ้าเราเดินมาตกตรงนี้ได้
ได้ครับได้
แค่ตะกั่ว
แต่ตะกั่วเปลืองหรอนี่แต่หินทั้งเพเลย
นี่เรามากันนะครับบรรดาพลานมือฉมังทั้งนั้นนะครับ
วันนี้เงียบมาก
<laughs> ลม
ไม่มีนะวันนี้
สอบถามพรานบีครับวันนี้จะเอา
วันนี้เดี๋ยวตัวใหญ่มาโชว์
ตัวใหญ่มาโชว์นะพรานบีนะครับ พรานบีนะครับผมนี่ก็เป็นพรานมือฉมังแห่งคลองมะดงอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับผมสุดหล่อแจ็คสเปโร่วันนี้ถามความรู้สึกหน่อยครับ ยังไงดีครับวันนี้ครับ
วันนี้50-50ครับ
50-50นะครับ
ครับ
คลื่นลมก็โอเคนะวันนี้
คลื่นเงียบลมเงียบวันนี้
โอเคนะครับ คลื่นเงียบลมเงียบนะครับแต่มารู้ปลาจะเงียบด้วยหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ
ดึงอะไรดึงมาเหมือนเดิมแล้ว
เค
และนี่คนครับพรานอ่างในตำนานนะครับตรงนี้ครับผมคนนี้เลยนะครับ พระอ่างในตำนานเลย นานจริงๆครับ แล้วก็มีกัปตันเรามาด้วยครับกัปตันนะครับผม
อ่างบอกว่าคืนนี้
ตัวทีเดียวนะครับ
ครับผม
จะไม่นอนนะ
ได้ตัวโดนไปตวง
อันนี้พ่อนะครับกัปตันครับผมมาด้วยนะครับแล้วก็มีกัปตันอีกคนหนึ่งนะครับวันนี้ พาเราไปที่เรือลำใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับยามเย็นนะครับ
ไม่น่าจะกินแล้วไม่มีแดดแล้ว
แวะเติมมันก่อนไหม
อันนี้พานประสิทธิโชคโชติช่วงชัชวาลนะครับครับผมชื่อยาวนะครับ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
พานโชคโชติช่วงชัชวาลครับ
ไพศาล
อนันตการเนี่ยเอาแถมอีกแล้ว
อาณาจักรวง
โอ้โหชื่อยาวนะครับชื่อยาว เอาละครับเดี๋ยวคอย
ช่วงแล้ว
ติดตามกันนะครับตอนนี้เรือเราก็เริ่มออกแล้วนะครับกัปตันแล้วก็ใส่ นี่กับบรรยากาศบนเรือนะครับพี่น้อง โอ้โหแต่ถอดเสื้อเซ็กซี่มาก
ร้อน
พรานโชคชดช่วงจัจวาน
ไฟสาร
เอาย่ามา
อันนี้เอาเหยื่อ
เหยื่อ
เอาเหยื่ออะไร
ผมเอาเหยื่อผมเอา
เห็นเหยื่อรัดก่อนใช่ไหม
เหยื่อรัด เหยื่อรัดกับโวยวาย
แล้วก็โวยวาย
ครับ
ชอบโวยวาย ไปนั่งแค่หน้าฟ้า
ลงเหยื่อหลัดก่อน หรือเอาไว้ก่อน
ทั้งคู่เลยครับ ผมใส่เหยื่อผมก่อน
เรามาลุ้นกันนะครับว่า จะใช้เหยื่อโวยวายนะครับกับเหยื่อหลัด ไม่รู้ว่าจะกินเหยื่อไหนนะครับก็เป็นการทดลอง โดยพรานแจ็คสเปโร่แห่งโค้งมุดงนะครับ ในทีมงานเราก็มาอยู่บนเรือ ซึ่งลอยลำ อยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ
วาย
กินโวยวายคือพาไปหา
เราได้ประมาณนี้ว่าเนี่ยละ
นี่บังโลมึงไปคุดตอน5 โมงนี่ ที่ช้าอยู่
พูดได้นัดเราไปแล้วน้อง5 โมงเร็วเนาะ
อ๋อดูแล้วไข่คุด
<laughs> ไปพักเดียวไอ้
ต้องดูพอดูพอโทษ
บับเดียวบับเดียวบับเดียวได้เลย
เดี๋ยวยารัดมันเป็นรวยมันแน่นอนมันลุกมันงงแงงงแงเกินเลยอ่ะ
ไม่ต้องติดเชือกนะฟังขี้เกียจปีน
ไปก็ทิ้งเลยไม่เอาแล้วทิ้งทั้งคัน
กินเลยวันนี้เลยได้ครบไหม
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเหยื่อหลัดกับ ปลาหมึกโวยวายจะกินเหยื่อไหน
เดี๋ยวกินข้าวตรงไหน ข้างในไหม
ตรงไหนก็ได้ครับผม นี่ปานจดจ้วงจัจวานก็กำลัง
บ้านก็เอา น้ำ แล้วมันไป
ครับมันก็บรรยากาศนะครับภายในห้องครัว ในเรือที่เรามาลอยลำ
บีอย่ามานี่
นะครับ
อ๋อข้ามไป
ก็มี กับข้าวหลายอย่างนะครับ ไข่เจียวครับผมไข่เจียว
พี่ตา
ครับ
กับข้าวนี่น้ำ
โอ้โหนั่นไม่ได้ครับมีต้มด้วยครับมีต้ม ไม่รู้ต้มอะไรนะครับ แล้วก็โน้นเป็นน่าจะเป็นแกงนะครับ
เด็กมาแล้ว กินดูนะ
นี่เรามากินข้าวกัน
มันจะน่าแล้วหายไปกันหมดวะ
นี่ก็ไปในเรือในครัว มีอุปกรณ์ครบนะครับในการทำกับข้าวนะครับก็เหมือนอยู่บ้านหนึ่งหลัง นี่ได้ก็มีโอกาสมา กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไว้คอยติดตามกันนะครับว่าคืนนี้เราจะได้ปลาอะไรกันไปบ้างนะครับ
กูว่างแล้วนะ
แต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหลองมั่งลองมั่งลองมั่ง
โอ้โห โอ้โห
เปิดแล้วลงเล่นเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาเลยปลาอะไรมาดูกันเลย เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน ปานแจ็คสเปโร่นะครับเอาแล้วครับ
โอ้โหไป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 ไหนไปไหน
ต้องมาโยนฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้
มาตะกั่วมันไม่ถึงพื้นด้วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนตะกั่วเลย
โอ้ยสัตว์ ยอดจาก
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเลย
เอาเลย
ดึงอีกดึงดึงดึงอีกดึงอีก
โอ้โห หมุนไม่ไป <laughs> คันนี้
สาวเชือกไอ้สาวนั้นเนี่ย
อย่าบาดบาดบาด
ไม่เดี๋ยวไม่ดีใส่หน้าเนี่ย
ยกจากยกจาก
ว้า พี่ลองบาดมือนะ
เฮ้ยดึงจับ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 กันเบ็ดอยู่
พี่ไม่รุดไม่รุดที่ เอ้า โอ้พี่ปล่อยพี่ไม่น่าไปจับสายเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย
รับเลย
พลาดเลยนะครับ
เลยดอก ยอดจาก
ครับนี่ก็ชมมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับยังไงแล้วช่วย ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ กับช่องภูเก็ตไลฟ์ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็มีบางช่วงบางตอนนะครับที่เรา ไม่ได้ถ่ายทำให้ได้ชมนะครับในการตกปลาในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับเราจะพาไปตกปลาที่ไหนอย่างไรนะครับคอยติดตามกันได้นะครับและปลาที่เราได้ก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ ปะปนกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากมายนะครับผมสวัสดีนะครับ